ค่ะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่วันนี้พาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงหนึ่งทำเล ที่ดินแปลงนี้ต้องเรียกว่าหน้าแปลงสวยมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ หน้าแปลงที่จอมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นทางสาธารณะค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้อยู่พิกัดช่วงของยี่สิบเก้าทรายมูล ซอยนี้เขาเรียกว่าซอยทองดีพัฒนาค่ะคุณลูกค้าค่ะ อยู่ในอำเภอองครักษ์นครนายกค่ะนะคะจากเส้นรังสิตนครนายกมาถึงที่แปลงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ไม่ถึงหนึ่งกิโลค่ะสักประมาณเพียงแค่แปดร้อยเมตรเนาะเรียกว่าเดินทางสะดวกมากณตอนนี้เรามีด้วยกันทั้งหมดสี่แปลงด้วยกันค่ะคุณลูกค้าค่ะขนาดแปลงอยู่ที่สองร้อยตารางวาตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะตกแปลงก็อยู่ที่ เก้าแสน บาทนะคะคุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้กรณีผ่อนคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ สามถึงห้า ปีดีงามมากนะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะสามารถซื้อเก็บไว้ทำเป็นบ้านสวนได้ซื้อไว้ทำโกดังได้หรือว่าซื้อไว้เก็งกำไรมากได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะขนาดสองร้อยตารางวาราคาต่อแปลงอยู่ที่ เก้าแสน บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะต้องถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลสวยมากตอนนี้ทางนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ มีเพื่อนบ้านแล้วค่ะมีเพื่อนบ้านแล้วก็ไฟฟ้าประปาก็ถือว่าดึงใกล้ๆค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่เหงาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้ของเรามีทั้งหมดด้วยกันสี่แปลงต้องเรียกว่าสี่แปลงสุดท้ายขนาดสองร้อยตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถซื้อยกแปลงได้หรือว่าซื้อเอ่อสองร้อยตารางวาได้แบ่งแปลงได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อทั้งหมดนี้ก็จะมีสองไร่นะคะ พิกัดอยู่ที่ ซอยทองดีพัฒนานะคะคุณลูกค้าค่ะอำเภอองครักษ์นครนายกค่ะคุณลูกค้าค่ะขนาดสองร้อยตารางวา มีทั้งหมดสี่แปลงนะคะคุณลูกค้าซื้อเก็บไว้ทำบ้านสวนซื้อไว้เก็งกำไรซื้อไว้ทำเป็นโกดังได้เลยค่ะคุณลูกค้านั่นหมายเข้าดูแปลงที่ดินหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ